ฮัลโหลพี่เจน่าสี่ตัว อักษรต่ำเดียว unpaired low class consonant
Can I do it?
เจน่าค้างหรือเปล่านะพี่เจน่าได้ยินสุดไหมลูก You hear me?
Can I do it?
You prepare four and Jenna will answer four, okay? Jenna, you remember any?
I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
เจน่าไม่ได้ยินสุดหรือเปล่า Hello, Jenna, you hear me? อ่ะน้องเฟียบอกมาก่อนสี่ตัวก็ได้ค่ะเดี๋ยวให้พี่เจน่า
I mean, งอลอลิง
ลอลิง
โนนอหนูโนโนนู
นอน
โมมา
มอม้ามีแล้วค่ะ